สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาในรายวิชาสุขศึกษานะครับวันนี้ในเรื่องของโรคผดผื่นคันนะครับ คุณครูก็จะมาให้ความรู้นะครับว่าโรคผดผื่นคันนั้น มีอาการอย่างไรนะครับมีการติดต่อได้อย่างไร และมีวิธีการดูแลรักษาป้องกันอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ โรคผดผื่นคันนะครับก็คือโรคผิวหนังที่พบได้บ่อย เนื่องจากว่าอากาศร้อนอบอ้าวครับ บริเวณที่พบก็คืออย่างเช่นหน้าผากครับ บริเวณคอ ขาหนีบรักแร้และบริเวณหลัง นะครับ ซึ่งอาการก็จะมีตุ่มแดงเล็กๆนะครับ อาจมีตุ่มน้ำเล็กๆด้วย ซึ่งขึ้นตามผิวหนังนะครับ จะเกิดมีอาการคัน บางครั้งครับเราคันมากเราทำยังไงเกาครับ เกาจนแสบร้อนเลย และอาจมีการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ แทรกซ้อนขึ้นได้ อันนี้คือเรื่องของอาการนะครับในโรคของผดผื่นคัน ทีนี้ในเรื่องของการดูแลรักษาครับ1นะครับหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดผดผื่นคันครับ 2. ใช้ยาทาในกลุ่มของยาลดอาการ อักเสบนะครับ 3. ทำความสะอาดร่างกายเมื่อมีเหงื่อออกมา อย่างเช่นนะครับหลีกเลี่ยงยังไงแสงแดดนะครับที่มันร้อนอบอ้าวมากๆเลย คนไหนที่มีเหงื่อมากๆเราควรจะหลบนะครับควรจะหลบแดดนะครับไม่ควรทำกิจกรรมที่มีแดดแรงๆเพราะอาจจะทำให้เป็นโรคผดผื่นคันได้ สมุนไพรบ้านเราสามารถช่วยได้นะนักเรียนบางครั้งเราอาจจะเกิดโรคผดผื่นคันนะครับ อาจจะทำการทาโดยขมิ้นนะครับเอาขมิ้นมาทาเอาว่านหางจระเข้มาทานะครับหรือดินสอพองนะครับเพื่อที่จะทำให้โรคผดผื่นคันเนี่ยบรรเทาลงหรือหายในที่สุดเลยนะครับอันนี้คือเรื่องของการดูแลรักษานะครับต่อมาครับการป้องกันครับถ้าไม่อยากรักษา เราต้องป้องกันตัวเองครับอย่างเช่นหนึ่งเลยหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้หรือเป็นผดผื่นคันนะครับ 2. หลีกเลี่ยงอากาศที่ร้อนจัด ไม่ให้เหงื่อออกมากนะครับ 3. อยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกครับ 4. เราควรตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เป็นการสะสมของเชื้อโรค เพราะอะไรครับเพราะบางครั้งเราคันมากเราไปเกา เล็บยาวๆนะครับบางครั้งเชื้อโรคนะครับอยู่ตามซอกเล็บแล้วเกาจนเกิดเป็นแผล นะครับเลือดออกมาแล้วทีนี้เชื้อโรคนะครับที่อยู่บริเวณซอกเล็บเราก็สัมผัสกับเลือดของเราเลือดก็หมุนเวียนในร่างกาย สุดท้ายแล้วเราก็อะไรครับ ติดเชื้อได้นะครับ แต่ถ้าหากนะครับ เราเกิดเป็นโรคผดผื่นคันแล้ว เราควรรีบปรึกษาแพทย์ผิวหนังครับ เพื่อที่จะทำการรักษาโดยด่วน อันนี้คือเรื่องของโรคผดผื่นคันนะ วันนี้นะครับใบงานในเรื่องของโรคผดผื่นคันนะครับคุณครูก็จะมีคำถามอยู่ทั้งหมด3คำถามให้นักเรียนได้ตอบนะครับ อย่างเช่นโรคผดผื่นคันมีอาการอย่างไรนะครับในข้อที่1การดูแลรักษาโรคผดผื่นคันมีวิธีใดบ้าง อันนี้คือข้อที่2นะครับ และข้อที่3ก็คือการป้องกันโรคผดผื่นคันนะครับ มีวิธีป้องกันอย่างไร โอเคครับนักเรียนทำมาส่งคุณครูนะครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ